ทุกคนครับ สวัสดีตอนเย็นของวันที่ 25 ครับ วันนี้ผมตื่นเช้ามาผมป่วย แล้วผมเพิ่งตื่น วันเนี้ยผมกะว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับประสบการณ์แปลกๆที่หาคำตอบไม่ได้ มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ1อาทิตย์ก่อนนะ แต่ว่าผมน่ะ กะว่าวันเนี้ยเดี๋ยวจะนอนเล่า แต่มันคงดูไม่ดีไปครับ ก็เลยตัดสินใจเดี๋ยว ลุกขึ้นมาสักหน่อย แล้วก็ลองมาเล่าเหตุการณ์กับ สถานที่ที่ผมเจอนะ คือผมเจอในบ้านเลย ตอนนี้คือต้องแบกสังขาร ถ้าคลิปนี้ได้ลงก็ทุกคนก็น่าจะได้ดูวันที่ 26 9 โมงพรุ่งนี้นะ คือผมหยุดอัดคลิปมาแล้ว 2 วันนะ ถ้าเกิดรวมวันนี้ด้วย ซึ่งเหมือนเดิมครับ Windows ผมยังไม่ได้บูตใหม่ คือยังปิดสนิทอยู่เลยครับ รีแพร์ก็ประมาณ 8 ชั่วโมงแล้ว ก็ไม่ได้ คือทุกคนเชื่อไม่เชื่อแล้วครับ คือผมกลับจากสาขามาคือถึงบ้านอ่ะ เนี่ยผมยังใส่แจ็คเก็ตอยู่เลยอ่ะ ผมนอนทั้งอย่างนี้เลยอ่ะ แต่ว่าเราต้องอัดคลิปให้ได้นะ มีผู้ติดตาม 5 คนแล้ว รู้สึกดีใจมาก รู้สึกว่าโอเค เราต้องทำปกให้น่าดึงดูดด้วย ครับ เราก็ไปเริ่มเหตุการณ์นี้กันเลย คือผมขอบอกไว้ก่อน ว่าเหตุการณ์นี้ทุกคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ครับ แต่ว่ามันมีเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์ 2 อย่างพร้อมกัน ก็คือทั้งผมและแม่ แต่ผมจะเล่าของผมก่อน เพราะว่าผมยังไม่รู้ของแม่นะตอนนั้น โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย เล่าตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะน่ากลัวหรือเปล่านะครับ เพราะมันยังมีแสงอยู่เลย มันยังไม่มืด แต่ผมจำเป็นต้องเล่า เพราะว่าผมจะได้ตัดคลิปแล้วก็พักผ่อนนะ ผมอยากจะให้ผมเนี่ยกลับมาแข็งแรงแล้วก็ทำคลิปได้ไวๆนะ ตอนนี้คือผมมีคอนเทนต์แบบมากมายเลยในสมองผม แต่ ร่างกายผมมันทำไม่ได้นะ คือมันแปลกนะทุกคน ผมกะว่าผมจะทำคอนเทนต์Windows ดันมาเสีย แล้ววันนี้กะว่าจะทำคอนเทนต์ต่อ ดันมาป่วย โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลย วันนั้นครับ มันเป็นวันที่ แปลกแปลกอย่างหนึ่งคือไฟทางหลวงครับข้างหน้า ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะ นี่ครับ ไฟทางหลวงทุกคนเห็นศาลไหมครับ ข้างหลังศาลนู่นเลย คือมันไม่ติดเว้ย แล้วทุกคนเห็นรั้วเมทัลชีทผมไหมครับ สีขาวๆ ตรงนั้นครับผมจะมีไฟโซลาร์เซลล์อยู่ 5 ดวง ฝั่งซ้ายคือ 3 ฝั่งขวาคือ 2 นะ แต่วันนั้นครับ ไฟมันไม่ติดเลย โอเค คือมันเป็นวันที่มืด ทุกคนอาจจะบอกว่า มันไม่มีแสงสว่างหรือเปล่า แล้วทำให้ไฟมันไม่ติด คือไฟโซลาร์เซลล์ของผมอะครับ ผมจะปรับไว้ 2 ระดับก็คือตอนกลางวันมันจะหรี่ครับ ไม่ดับนะ มันจะหรี่ และตอนกลางคืนครับ มันจะสว่างต่อเมื่อมันมืด หรือว่ามีคนเข้าไปใกล้ครับ มันจับความเคลื่อนไหวอ่ะ มันจะสว่าง 3 ระดับ คือหรี่ สว่างแล้วก็สว่างจ้า ครับ แต่วันนั้นคือมันดับหมดเลย และที่แปลกอีกเรื่องก็คือ บ้านผมครับ ผมเป็นบ้านหลังเดียวแถวๆนี้นะ ข้างๆคือไม่มีบ้านคนเลย มันต้องมีเสียงจิ้งหรีด เสียงจักจั่นร้องครับ แต่คืนนั้นมันไม่มีนะ ประมาณ 4 ทุ่ม ผมลงไปหุงข้าว เนี่ยครับ ผมเปิดประตูตรงนี้ไปปุ๊บ ด้วยความที่ว่าผมออกมาจากห้องผมนะ ห้องผมก็ปิดไฟนะ สายตาผมมันปรับจากมือถืออยู่ครับ พอผมออกมายืนตรงระเบียงตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเลย ผมไปมองหลังมอไซค์ครับคือมันจะเป็นมีหมา2ตัวผมเลี้ยงหมาไว้2ตัวนะแต่ด้วยความที่ว่ามันมืดนะครับตาผมอ่ะมันไปสังเกตข้างหลังหมาผมอะครับทุกคนลองสังเกตต้นมะม่วงนะครับต้นกลางนะเนี่ยต้นกลางต้นเนี้ย ต้นนี้เลย ข้างหลังนะครับตรงเสาเลยนะตรงเสา2เนี่ย ไม่ใช่เสาปูนนะเสา2ของเหล็กอะ ผมเห็นเป็นเงาใหญ่ๆครับตรงเนี้ยผมพยายามจะหาเหตุการณ์ที่เอามาอ้างอิงเพราะว่าผมไม่ใช่สายเชื่อแบบสายมูสายพวกผีปีศาจอะ ผมพยายามอ้างอิงว่าตอนนั้นอะผมเจออะไรวะ คือผมเห็นมันจากสูงๆนะครับคือทุกคน สังเกตยอดมะม่วงต้นกลางนะครับใช่มันสูงประมาณนั้นเลยประมาณ2 เมตรครึ่งอะ แต่ตอนนั้นผมเห็นว่าเงาอะครับมันค่อยๆย่อลง แล้วก็ต่ำๆเตี้ยๆแล้วมันก็คานครับใช่ทุกคนคือมันคานเว้ยมันคานไปตรงต้นมะม่วงต้นเนี้ย แล้วมันก็ทะลุมาปั๊บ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 ซึ่งถ้าผมคิดว่ามันเป็นคนอะหมาผม2ตัวมันต้องเห็นแล้วมันต้องเห่าเพราะว่าผมเลี้ยงหมาครับเป็นระบบปิดนะก็คือใครเดินผ่านรั้วหรือว่าหมาเดินผ่านรั้วนี่มันคือเห่าเอาเป็นเอาตายเลยนะแต่ตอนนั้นครับมันไม่เห็นและมันไม่เห่าและเสียงที่มันคานนะครับมันไม่มีเว้ยผมก็ยืนมองแบบ คือตอนนั้นน่ะไม่ได้กลัวแต่งงว่าเฮ้ย ผมเจออะไรวะ อยู่ดีๆเขาก็คานไปปั๊บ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 คือแบบเห็นไวๆเลยอ่ะ แต่ที่แปลกก็คือหมาผมครับมันเพิ่งมาสังเกตเห็นตอนที่ อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยตรงต้นนี้เลยเขาเรียกว่าต้นมะละกอกินใบนะคือมันมาผ่านตรงนี้ปุ๊บหมาผมเพิ่งเห็นเว้ยแล้วเสียงคานอ่ะไม่มีเลยผมก็ อึ้งสักพักอ่ะผมยืนประมาณ5 นาทีว่าเฮ้ย ผมเจออะไรวะคือผมเห็นอะไรก่อน โอเคครับด้วยความที่ผมไม่กลัวนะผมก็เดินลงจากบ้านไปตรงนี้แล้วก็อ้อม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 แล้วก็ไปเข้าครัวตรงนี้นะนี่ครัวผมตรงนี้ผมก็ไปหุงข้าวเว้ยผมก็เทข้าวใส่หม้อแล้วก็ซาวซาวซาวแล้วก็มาตั้งตรงโต๊ะเห็นปะโต๊ะตรงเนี้ยที่มีฝาชีสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยตรงเนี้ย นั่นแหละครับ ผมก็มาซาวข้าวตรงนั้นแล้วเตรียมจะเอา หม้อครับใส่เข้าไป ในหม้อข้าว ผมหันหลังไปครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวผมเปิดไปดีกว่าคือผมไม่อยากออกไปเพราะว่ามันหนาวนะแล้วผมเป็นไข้นี่อันนี้คือหมา2ตัวผม นี่ ผมมองไปตรงนี้ครับเห็นปะหลังซิงค์ล้างจานตรงเนี้ย ใช่ครับ มันโผล่มาแต่หน้าทุกคนมันโผล่มาแต่หน้าเว้ยแล้วมันโผล่มา3รอบรอบแรกผมคิดว่าเฮ้ย สายตาเราคงยังไม่ปรับก็เลยคิดว่าเราคงจะเห็นอะไรมืดๆแหละแต่ที่แปลกคือ ดวงตาครับดวงตามันโผล่มาข้างเดียวและเป็นสีน้ำเงิน โอเคผมก็คิดว่าอ่ะสายตาเราคงยังไม่ได้ปรับนะ ก็เลย หุงข้าวต่อคือผมไม่กลัวผมหุงข้าวต่อเลยแล้วทีนี้ ผมหันไปต่อแม่งโผล่มารอบสองเว้ยด้วยความที่โผล่มารอบสองใช่ปะผมก็พูดโทษนะครับมันเป็นคำหยาบ อ้าวไอ้ห่านี่เล่นลิ้นผมก็กระโดดขึ้นไป ขึ้นตรงเนี้ยขึ้นแคร่แล้วก็ไปดูเว้ย ไม่เจอ คือมันสูงมากเลยผมโดดไปไม่เจอ ทีนี้พอผมโดดไปไม่เจอใช่ไหมผมก็เลยกลับมาหุงข้าวต่อคือผมไม่กลัวผมมาหุงข้าวต่อ แล้วรอบสามครับผมกลับไปเจอต่อ เขาก็โผล่มาแบบชะแวบเหมือนเดิมผมก็เลยตัดสินใจอ้าวไอ้ห่านี่เล่นลิ้นเหรอก็เลยวิ่งไปดูตรงนี้เลยอย่างไวเลยนะ ทุกคน ไม่มี มันไม่มี โอเคครับผมก็เลยอ่ะนั่งรอตรงนี้เลยนี่ตรงนี้คือที่ประจำผมนะผมนั่งรอตรงนี้เลยนั่งรอหม้อข้าวดีด แล้วผม มองตรงไปข้างหน้าทุกคนจำได้ไหมครับว่าที่ผมบอกว่าไฟโซลาร์เซลล์ผมไม่ติดแล้วก็ไฟทางหลวงไม่ติดด้วยทุกคน ตำแหน่งไฟของผมนะคือตรงนี้2ดวง ตรงนี้3ดวง มันค่อยๆไล่ติดมาดวง1ดวง2และดวงที่3มันค่อยๆสว่างวืบแล้วที่ผมบอกทุกคนไปก็คือไฟผมครับมันตรวจจับการเคลื่อนไหว ใช่ ถ้าเกิด อาจจะเป็นแมลงอะแต่คือมันสว่างวืบแล้วก็ติดอยู่นานเลยนะ คือแมลงมันจะบินผ่านตั้งแต่ อัน1อัน2มาหาอัน3แล้วคาอัน3ไว้เหรออ่ะคือมันก็อาจจะเป็นไปได้ในทางทฤษฎีแล้วคืออาจจะเป็นไปได้ ผมก็เลยตัดสินใจ อ่ะ ไม่สนใจอะไรก็เลยตักข้าวไปกินแล้วผมก็เข้าห้อง และวันแรกที่แม่ผมมาผมก็เลยตัดสินใจ นี่นั่งกินข้าวกับแม่ตรงนี้เลยแล้วก็เล่าเรื่องที่ผมเจอกับแม่ที่ผมเจออันเนี้ยให้แม่ฟัง เดี๋ยวผมขอกลับเข้าบ้านก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรากลับเข้าไปหน้าคอมดีกว่านะทุกคนผมรู้สึกหนาวๆแล้วผมไม่ไหวโอเคครับมาต่อกันเลยแต่ว่าเมื่อกี้ผมก็ลืมไปถ่ายกล้องวงจรให้ทุกคนดูนะคือมันเกี่ยวกับกล้องวงจรอย่างไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ วันนั้นเลยครับที่แม่ผมเล่าให้ฟังนะแม่ผมเจอเหมือนกันคือวันนั้นไฟโซลาร์เซลล์ทั้ง5ดวงไม่ติด แล้วก็ไฟทางหลวงไม่ติดด้วย แต่ทีนี้ครับดวงขวาที่จะมี2ดวงอ่ะ มันติดดวงริม แต่มันไม่ได้ติดแบบไล่มาหาผมนะเหมือนที่ว่าไล่มาแบบแล้วก็มาติดดวงที่3อ่ะไม่ใช่ มันติดดวงขวาสุดเลยวืบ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 คือไฟโซลาร์เซลล์ผมอ่ะไม่สามารถกระพริบได้เว้ยแต่มันวืบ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 อ่ะ ตอนนั้นแม่ผมก็เฮ้ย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 แต่ผมไม่รู้นะเพราะผมหลับละ แม่ผมก็เลยไปเรียกพ่อ แต่พ่อผมด้วยความที่ว่าเขาป่วยเหมือนผมเลยเขาก็นอนเขาก็ไม่ยอมลุกนะจนแม่ผมเขารำคาญแม่ผมบอกว่า ไม่กล้าออกไปซึ่งเขาเป็นคนที่ไม่กลัวผีแต่ถ้าเจออาจจะสะดุ้ง คืองงไหมถ้าเจออาจจะสะดุ้ง แล้วด้วยความที่ว่าเขาบอกว่าเขาแก่แล้วอ่ะเขาเสียว่าเขาจะช็อก เขาเลยไม่ออกไป เขาเลยกลับมานอนในห้อง แล้วกล้องวงจรปิดอะครับมันสามารถดูผ่านมือถือได้เนาะก็เลยแม่ผมกดเข้าดูกล้องวงจรปิดทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นกล้องราคาถูกหรือว่าราคาแพงอะนะถ้าเกิดสมัยเนี้ยมันจะมีฟังก์ชันที่จับการเคลื่อนไหวใช่ปะมันจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงๆอ่ะไม่ว่ามันจะเตี้ยขนาดไหนหรือสูงขนาดไหนกรอบก็จะคุมได้หมดโอเคนี่ทุกคนนึกออกเนาะแม่ผมเล่าให้ฟังว่าเขาเจอ เป็นกรอบสีแดงๆอ่ะ ประมาณ10อันนะทุกคนประมาณ10อันเว้ยผมพูดแล้วผมขนลุกว่ะประมาณ10อันน่ะค่อยๆเดินเข้ามาหาที่บ้าน ผมแปลกใจว่าโอเคแม่ผมเชื่อเรื่องศาลพระภูมิเรื่องศาลตายายซึ่งถ้ามีศาลตัวเนี้ยศาลตรงเนี้ย พวกเขาไม่สามารถเข้ามาได้แต่ผมแปลกที่ว่าพวกเขาสามารถเข้ามาได้แต่มาหยุดอยู่ตรงต้นมะม่วงเว้ยคือจุดที่ผมเจอแต่ผมเห็นแค่อย่างเดียว ที่ว่าคานไปข้างขวา แล้วก็มาอยู่ตรงเนี่ยข้างๆห้องที่โผล่ตรงซิงค์ล้างจานอ่ะ ผมเห็นแค่นี้เว้ยแต่แม่ผมบอกว่าตรงซิงค์ล้างจานที่เรานั่งกินข้าวกันอ่ะไอ้ตรงเก้าอี้ตรงนั้นอ่ะ มันมีกรอบสี่เหลี่ยมใหญ่ๆสูงๆเลย คือมันผนวกเหมาะกับตรงที่ว่าผมเจอไอ้นั่นอ่ะที่สูง2.5 เมตรอ่ะ คือไอ้นั่นหรือเปล่าและที่เราช็อกมากกว่าคือเอาเฮ้ยไอ้ตัวที่คานไปกับตัวที่มาโผล่ข้างๆบ้านอ่ะไม่ใช่ตัวเดียวกันเหรอคือมึงคนละตัวมึงมีเพื่อนเหรอแต่ก็คือวันนั้นครับที่ผมเล่าให้แม่ฟังแม่เขาก็ไปบอกกล่าวศาลพระภูมินะผมก็ไปกับเขาด้วยแหละเพราะว่าเขาคงกลัวผมก็ไปด้วยเขาก็บอกว่าสิ่งไม่ดีที่เข้ามาในบ้านขอให้ออกไป ซึ่งผมไม่เชื่ออะไรเรื่องนี้อยู่แล้วคือผมพยายามหาหลักวิทยาศาสตร์มาอ้างอิงให้ผมสบายใจนะว่าโอเคตอนนั้นน่ะผมอาจจะสายตาไม่ปรับ คือผมนอนเล่นเกมในห้องนี้ครับเนี่ยเล่นผ่านไอโฟนที่ผมถ่ายนี่เลยคือผมแสงเราอะเนาะมันปรับจากหน้าจอมือถือใช่ปะพอเราออกไปข้างนอกอะมันมืดแล้วไฟอย่างที่ผมบอกครับว่าไฟมันไม่ติด ผมก็เลยอาจจะสายตาไม่ปรับและเห็น เงาอะครับเป็นดำๆคือสายตาผมมันไม่ปรับ แต่ที่แปลกที่ผมยังหาอะไรมาอ้างอิงไม่ได้ก็คือ หมาผมทำไมไม่เห็นคือแค่ศอกเดียวอะห่างกันแค่ศอกเดียวอะ คือหมาผมแล้วก็ตัวนั้นเลยอะ แต่ทำไมหมาผมไม่เห็นแต่หมาผมเพิ่งจะมาเห็นตอนที่มันเคลื่อนที่ผ่านข้างๆบ้านตรงต้นมะละกอกินใบของผม หมาผมเพิ่งเห็นเว้ยแล้วก็วิ่งไปหลังบ้านนานมาก ตรงเนี้ยผมหาคำตอบไม่ได้เว้ยแล้วที่โผล่มาข้างๆบ้านน่ะ ผมคิดว่า โอเคสายตาผมมันไม่ปรับแล้วตรง หลังคาตรงห้องครัวผมอะครับมันจะมีโซลาร์เซลล์อยู่คือดวงนั้นน่ะจะติดอยู่ดวงเดียวแต่มันจะไม่ชัดครับมันจะสลัวสลัวผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะไม่ปรับสายตาให้ผมแล้วที่เห็นดวงตาสีเงินๆน่ะตอนนั้นครับบนซิงค์ล้างจานของผมนะมันจะมีกะละมังข้าวหมาอยู่แล้วมันสะท้อนกับแผงโซลาร์เซลล์มันเลยเป็นดวงสีเงินๆน่ะผมเลยคิดว่าโอเคผมอาจจะไปมองแสงสะท้อนนั้นแล้วก็ตาอาจจะไปโฟกัสข้างๆก็เลยเห็นเป็นจุดๆดวงๆนี่คือทุกคนก็น่าจะเคยกันแหละ ผมก็เลยเฮ้ย มันเป็นเหตุการณ์แปลกๆที่ผมเพิ่งเจอมาเมื่ออาทิตย์ก่อนน่ะแล้วผมหาคำอธิบายทุกอย่างให้ครบไม่ได้ อ่ะข้างๆบ้านหาคำอธิบายได้ว่าอาจจะเห็นแสงสะท้อน ส่วนไอ้ตรง หมาผมก็อาจจะสายตายังไม่ได้ปรับเหมือนกัน แต่ที่ผมหาไม่ได้เลยก็คือ ที่มันผ่านข้างบ้านผมแล้วหมาผมเพิ่งเห็น แล้วอันเนี้ยผมก็ไม่ได้เห็นกับตานะว่าแม่ผมเขาเห็นเป็นกรอบสีแดงๆมาเข้ามาเป็น10คนเลยแต่มันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นครับแม่ผมเขาไปเทศกาลงานวัด วัดไรแล้วกันเป็นวัดที่ว่าเราต้องไปดึงพระชักพระกันนะครับใช่แล้วแม่ผมก็บอกกล่าวหลวงปู่ว่า โอเคมาส่งหนูให้ถึงบ้านนะคือแม่ผมเขาเป็นสายมู สายมูมากๆก็เลยคิดว่า เขาอาจจะมารับส่วนบุญ ปุ๊บ แล้วก็มาให้เห็นว่าเดินเข้ามาในบ้าน แต่กลับไปแล้วโอเคแต่ทำไมผมถึงยังเห็นอยู่ว่ามี ไอ้ตัวสูง2.5 เมตรอยู่อ่ะ แม่ผมบอกว่าผมอายุครบบวชแล้วแต่ผมยังไม่ได้บวชศีลผมใหม่ เขาเลยต้องการหรือเปล่าเฮ้ยคือถึงไม่เชื่อแต่เจออย่างนี้ก็ไม่ไหวเปล่า คือตอนนั้นผมยืนช็อกกันนะไม่ได้กลัวแต่ยืนช็อกเลยแบบ อย่างเงี้ยผมหันตามที่มันคลานไปเลยอ่ะ ผมยืนช็อกก็เอ้ยกูเจออะไรวะนี่กูเจออะไรเดี๋ยว โอ้ตอนนี้ก็รู้สึกป่วย มากๆครับเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผมน่าจะ ทรมานสังขารตัวเองตัดคลิปนี้นะแต่คิดว่าน่าจะตัดไม่เยอะผมแปลกใจเฮ้ยทำไมวันนี้ผมพูดคล่องยังวะแปลกใจเนาะเดี๋ยวอาจจะตัดแค่บางช่วงแล้วก็ลงเลยแต่ผมยังหาวิธีทำปกคลิปจากในมือถือไม่เป็นเลยครับมันทำยากมากอะทั้งฟอนต์ทั้งสีทั้งตัดพื้นหลังอะมันยากจริงๆทุกคนอาจจะเห็นปกดาดๆเลยนะอย่างคลิปเขาก่อนน่ะผมพยายามตัดแล้วนะแต่พอตัดปุ๊บอักษรน่ะมันเพี้ยนก็เลยอะลงไปอย่างนั้นเลยละกันแต่พรุ่งนี้ผมน่าจะได้แฟลชไดรฟ์บูตวินโดว์มาแล้วครับน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วแต่อาจจะต้องลงโปรแกรมใหม่ ทั้งหมดเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากแล้วครับผมจะพยายามตัดคลิปนี้และลงพรุ่งนี้ทันภายใน9 โมงแล้วก็ขอขอบคุณผู้ติดตาม5คนนะครับตอนนี้คือกำลังใจมาเต็มเปี่ยมเลยครับรู้สึกมีไฟขึ้นมาเลยอ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าครับจะเป็นคลิปอะไรสวัสดีครับ